สวัสดีค่ะ พบกับ Let Me Guess อีกแล้วนะคะ และคลิปนี้นะคะเป็นคลิปการดูดวงนะคะ ในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ ชาวราศีกรกฎหรือว่า Cancer นะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันเลยดีกว่า จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องแบบ say happy birthday ด้วยนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ชาวราศีกรกฎ ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนเกิดแล้วเนอะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ เปิดรับพลังงานดีๆ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ โอเคค่ะ เช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะเอ่อเริ่มการดูดวงกันนะคะ เกตอธิบายก่อนสั้นๆนะคะ ว่าการดูดวงนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อย่าเอาไปคิดไปเครียดไปใส่ใจนะคะ สำหรับใครที่คุณฟังแล้วรู้สึกว่าพลังงานของคุณไม่ตรงกับของเกตไม่ใช่นะคะ ก็อย่าเอาไป อย่าเก็บเอาไปคิด เอาไปซีเรียส เอาไปใส่ใจนะคะ แต่สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เกตนั้นได้อ่านไปนะคะ ตรงกันกับคุณ พลังงานตรงกัน และเป็นพลังงานที่ positive เป็นสิ่งที่คุณต้องการที่จะได้รับมันนะคะ ก็ขอให้คุณเอ่อเปิดรับพลังงานดีๆ สิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาหาคุณในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อาจจะเป็นการพิมพ์คอมเมนต์เปิดรับพลังงานดีๆเอาไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นี้นะคะ หรือว่าสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาชมเกตเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกด subscribe ให้กับ channel ของเกรซด้วยนะคะ หรือว่ากดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าชาวราศีกรกฎในเดือนเกิดของคุณเดือนนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวกรกฎ Nine of Pentacles Three of Cups Three of Wands อืม มันจะมีข่าวดี มีงานเลี้ยงการเฉลิมฉลองอะไรกันเกิดขึ้นค่ะ The Chariot ว้าว Ten of Pentacles Ace of Cups ไฮไลท์เลิศ Seven of Wands The Tower Two of Cups และใบสุดท้ายค่ะ Four of Cups โอเค ขอดูไพ่เสริมเลยค่ะ ตัวตนของคุณในเดือนนี้นะคะ เกดมองเห็นถึงแบบ เรื่องที่จะเข้ามาไฮไลท์ของคุณที่จะเข้ามาหาคุณในเดือนนี้หลักๆเลยนะ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกความรัก รองลงมาจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินนะคะ เออ มันอาจจะมีอะไรปุบปับฉับพลันบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของข่าวบางอย่าง ความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มันแบบปุบปับฉับพลันที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวที่คุณจะได้รับทราบนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินเข้ามาหาคุณนะคะ ที่อาจจะมีเกณฑ์แบบ เออ มีเกณฑ์เสียเงินหรือเปล่า หรือว่ามีเกณฑ์แบบว่าปุบปับฉับพลันน่ะ แต่ถึงคุณจะมีเกณฑ์แบบ ถ้าเกิดว่าคุณจะเสียเงินนะ คุณจะมีเกณฑ์แบบได้เงินกลับมามากกว่าที่คุณเสีย เออ หรือบางคนนะคะ ถ้าเดินทางนะคะ มีการเดินทางถึงต่างประเทศนะ หรือว่ามีการเดินทางต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปไปทริปไปเที่ยวนะคะ ก็ขอให้เดินทางอย่างระมัดระวังอย่าประมาทนะคะ Don't stop Abundance ค่ะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณร่ำรวยมีเงินเยอะอะ เอาซิ unlikely มันจะมีบางอย่างที่อาจจะไม่ถูกตาต้องใจคุณ แต่แบบ เกตมองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องปุบปับฉับพลันอะไรบางอย่างที่เข้ามาหาคุณนะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะ abundance ค่ะ คุณจะรวยอะ คุณจะแบบมีเงินนะคะ ชาวราศีกรกฎเดือนนี้เป็นเดือนของคุณจริงๆนะ เออ แต่ว่าระมัดระวังอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ เอ่อ บางคนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์แบบว่า เอ่อ ระวังกระเพาะ เออ กระเพาะลำไส้อาหารเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ย ปุบปับฉับพลันที่เข้ามาอาหารการกินระวังด้วยนะคะ ในเดือนนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าไม่ระวังเรื่องอุบัติเหตุการเดินทาง ก็น่าจะระวังในเรื่องของการรับประทานอาหารหรือว่า เอ่อ เกี่ยวกับกระเพาะอาหารลำไส้อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะเป็นนะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ระวังที่ต้องพึงระวังนะคะ อาจจะแบบว่ามีความสุขมากเกินไปทานเยอะอะไรอย่างเงี้ย กรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าไม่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 ใช่คีย์ที่จะต้องเอามาเป็นเรื่องที่คุณจะต้องแบบ เอามาซีเรียสนะคะ เพราะว่าเดือนนี้จริงๆแล้วอะตัวตนของคุณตรงกลางอะมันเป็นเกี่ยวกับ ความมั่นคงอะมันเป็นช่วงเวลาที่แบบ คุณจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ นำผลงานออกสู่สาธารณะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการแห่งความมั่นคง มั่งคั่ง ชื่อเสียง เงินทองที่จะกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ บางคนน่ะมีเกณฑ์แบบ มีโอกาสดีๆเข้ามา มันมีความสุขอะ มันมีโอกาสที่จะแบบ คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนรักอะ เออ แล้วก็เป็นบางทีมีเกณฑ์ถึงแบบคนรักที่ เอ่อ คนรักเก่าๆย้อนกลับมาก็ได้นะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ได้พบกับ partner คนดีๆ หุ้นส่วนดีๆ โอกาสดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา แล้วมันจะเป็นความสุขความสำเร็จ ของคุณนะ การเฉลิมฉลอง บางคนได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลอง อะไรเงี้ยนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขมากๆ เดือนนี้คุณจะ abundance มากๆเลยอะค่ะ มันอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์แบบว่า ได้รับข่าวอะไรที่มันแบบปุบปับฉับพลันบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อาจจะทำไม่ทันตั้งตัว อืม แล้วก็ ไฮไลท์อ่ะมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ การเงินความรักที่จะเข้ามาคุณจะ abundance คุณจะมีความสุขอะอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อม อาจจะยังไม่พร้อม อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ ที่อาจจะยังไม่พร้อม คุณทุ่มเท คุณเหนื่อย หรือว่าการเงินน่ะ ทุกอย่างจะคลี่คลาย โดยรวมแล้วมันจะดีค่ะ overall แล้วมันจะเลิศมากๆเลยอะค่ะ เกรซเห็นไพ่ที่แบบ พึงระวังอะจริงๆแล้วเห็นแค่ แค่สองใบอะแต่เกรซโดยรวมแล้วอันนี้มันก็ไม่ใช่แบบ major change ที่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้มันเป็นจุดพีคหรือว่าจะทำให้คุณที่จะต้องแบบระวังมากขนาดนั้นนะคะ เกรซมองว่าคนโสดในเดือนนี้มีเกณฑ์ของการที่แบบมีคนจะเข้ามามอบรักกับหาคุณด้วย อาจจะเป็นคนที่แบบคุณไม่เคยคิดไม่เคยคาดฝันมาก่อน หรือมันเป็นเป็นเกณฑ์ของการ in love ด้วยนะคะในเดือนนี้ คนโสดมีเกณฑ์ของคนเข้ามารักเข้ามาจีบแบบบางคนมีเข้ามามากกว่าสองคนนะคะ อยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกคนไหน คุณจะเอาคนไหน คุณเครียดอยู่เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะแบบเลือกคนไหนหรือเปล่านะคะ มันจะมีข่าวดีเข้ามาหาคุณนะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงิน การเฉลิมฉลอง บางคนได้รับบัตรเชิญ บางคนได้แบบมีเกณฑ์ได้ไปงานอีเวนต์ งานเลี้ยงอะไฮไลท์ของคุณในเดือนนี้นะ คือความรัก การเงินที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็ข่าวดี บางอย่าง ซึ่งเกดมองว่ามันคือข่าวดีที่เกี่ยวกับในเรื่องของ ความรัก การเงิน การงานนะคะ ก็มันจะมีข่าวดีเข้ามา บางคนมีเกณฑ์แบบได้รับเงินโบนัส ได้รับเงินเดือนขึ้น ได้รับเงินตกเบิก รับเงินอะไรที่กำลังแบบรอคอยอยู่ มันจะมีโอกาสดีๆ มีสิ่งดีๆ เข้ามาหาคุณนะคะ สำหรับใครที่มีอุปสรรค คนที่แบบติดขัดเรื่องการเงินอยู่นะคะ การเงินจะดีขึ้นนะคะ บางคนมีเกณฑ์แบบได้รับเงินมรดกอะ ได้รับเงินจากคนในครอบครัวอะไรเงี้ยด้วยนะ เออ เป็นเกี่ยวกับแบบ อืม ที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจเหมือนแบบมันจะมีเกณฑ์แบบค่อนข้างที่จะเหนื่อยใช้พลังกายพลังใจเยอะหน่อยเนอะ หรือว่าบางคนมีเกณฑ์ของการเดินทางเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่มีแบบ เอ่อ งานราชการนะ คนที่แบบ มีตำแหน่งอะทหารตำรวจหมอแพทย์พยาบาล หรือว่ามีเกณฑ์การเดินทางมา สำหรับที่ผ่านมาเนอะ เออ แล้วก็แบบ อะไรที่คุณแบบลงแรงลงใจทำไปทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะออกดอกออกผลนะคะ มันกำลังจะงอกเงยเนอะ มันจะดีมากๆเลยอะไรที่ไม่โอเคทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีอะค่ะ โอเคค่ะ ขอดูในเรื่องความรักเสริมหน่อยค่ะ ขอ Angel เข้ามาเปิดความรักเสริมให้กับชาวราศีกรกฎหน่อยนะคะ Let go of control issue. Allow to unfold. Allow this allow this situation to unfold naturally นะคะ ก็คือขอให้คุณปล่อยวาง แล้วก็พยายาม แล้วทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีตามธรรมชาติของมัน เนี่ยสำหรับใครบางคนที่มีแบบปุบปับฉับพลัน มีทะเลาะ มีความสัมพันธ์ที่คุณแบบ เอ่อ มีเกณฑ์แบบ ความรักที่แบบมี มีผิดหวัง มี มีแบบ มีตกใจอะกับอะไรบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันขึ้นมานะคะ ขอให้คุณปล่อยวาง อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ขอให้คุณอนุญาตให้เหตุการณ์นั้นๆนะมัน เหตุการณ์นั้นๆทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเอง มันกำลังจะดีขึ้นได้ด้วยตัวของมันเองนะคะ ขอให้แบบ let it go นะ ปล่อยไปนะ อย่ายึดติด อย่าไปซีเรียส สิ่งดีๆ ความรักดีๆ เรื่องดีๆกำลังรอคอยคุณอยู่นะคะ ข่าวดี การเงิน การงาน เลิศค่ะ ความสัมพันธ์ก็กำลังจะดีแล้วนะคะ You deserve love ค่ะ คุณเหมาะสมคุณคู่ควรกับความรักในครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนที่มีคู่แล้วนะ You are lovable ค่ะ คุณสมควรที่จะได้รับความรักอะค่ะ คุณ คุณ คุณคู่ควรนะกับความสุข ความรักดีๆที่จะเข้ามา สำหรับบางคนเนี่ย อืม The Tower น่าจะเป็นแบบ unrequited love นะคะ ถ้าไม่ใช่ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพการเดินทางก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับความรักที่ บางคนได้พบเจอกับความรักที่มันแบบ อาจจะไม่ใช่คนของคุณ มีเกณฑ์มีทะเลาะมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เกณฑ์มองว่า มีแบบมีจบปุบปับฉับพลัน แต่เกณฑ์มองว่าคุณจะ มีโอกาสใหม่ๆ มีความรักใหม่ๆ มี มีเรื่องดีๆเข้ามาแทนที่นะคะ เออ สำหรับบางคนนะที่มีแบบแบบมีทะเลาะมีอะไรเงี้ยนะคะ คนที่ทะเลาะหรืออะไรเงี้ย มันมีเกณฑ์การกลับมาคืนดี มีเกณฑ์กลับมาพูดคุยกันได้ หรือสำหรับใครที่เลิกลาปุบปับฉับพลันไป รอคอยการจบ มันจะเป็นการเลิกลาการจบ ไม่รู้ว่ามันจบยังไง แต่มันจะจบด้วยดีอะค่ะ ทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้ด้วยดี ทุกอย่างจะลงตัว เออ แต่เกดว่ามองว่าไม่ถึงกับขั้นเลิกลานะ สำหรับในเดือน ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ไม่ถึงขั้นนั้น โอเคค่ะ ขอดู ขอดูไพ่เสริมความรักคนมีคู่หน่อยค่ะ แกเกตมีเกณฑ์ว่ามันแบบมีความคนแบบส่วนมากเลยอะความรักดีอะเอาจริงๆ โดยเฉพาะคนโสดนะเท่าที่เกตมองเห็นนะโอเคค่ะ ขอดูความรักคนโสดเดือนกรกฎาคมนี้หน่อยค่ะ Nine of Cups Nine of Swords The Stars มันเป็นแบบความหวังอะมันเป็นความสุข มันคือความแบบ ความอิ่มเอมใจ มันคือการเฉลิมฉลองอะค่ะ เขาเข้ามาหาคุณแล้วอะเนี่ยค่ะ มันมีเกณฑ์ขยับขยายความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ Ace of Wands เข้ามาการันตีอีกทีหนึ่ง คนโสดดีมากนะคะ คนโสดมีเกณฑ์ มีคนมามอบรักค่ะ มีการ celebrate เฉลิมฉลองการเกิดขึ้น คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ขอดูคนมีคู่หน่อยค่ะ คนมีคู่มีคนคุย เป็นอย่างไรบ้างคะ ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างคะ The World นี่ค่ะ มีการจบ หรือว่ามีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ถ้าจบจะจบด้วยดี หรือไม่งั้นก็คือจะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง ถ้าเป็นคนที่กำลังอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือว่ามีคู่มีเกณฑ์ มี commitment เกิดขึ้น หรือบางคนจบ ถ้าจบก็คือจบด้วยดี Five of Pentacles King of Cups ค่ะ เกตมองว่ามันมันจะคุณมีความรู้สึกคุณบางครั้งคุณก็รู้สึกผิดหวัง คุณเบื่อหน่ายเกี่ยวกับความรักของคุณน่ะ แต่ว่าคุณก็ตัดมันไม่พ้นน่ะ มันยังมีความรักอยู่ในนั้นนะคะ มองว่าถ้าใครทะเลาะอยู่มันจะมีเกณฑ์การ return การกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์กันนะคะ แล้วการเริ่มต้นกันใหม่กันกลับมา return กันครั้งนี้เกตมองว่ามันจะเป็นการกลับมาพูดคุย return กันแล้วมันจะเป็นการกลับมาเคลียร์ใจกันแล้วเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้ความรักของคุณนะ move move forward ต่อไปได้แล้วมันมันจะมีอะไรที่พัฒนาดีขึ้นกว่าเดิม คุณจะเคลียร์ใจกันนะแล้วมันจะดีขึ้นนะคะ มันจะดีขึ้นกว่า แต่ก่อนที่ทำให้คุณทะเลาะกันนะคะโอเคขอให้เคลียร์ใจกันดีๆนะคะ อย่างไรก็ตามแล้วอ่ะ เกตขอเข้ามา clarify ไพ่หลักหน่อยนะคะ อยากรู้ว่า The Tower เข้ามาทำไมคะ The Tower เข้ามาบอกอะไรคะ ทางเลือกสองทางเลือกบางอย่าง การรอคอยข่าวดีเข้ามาปุบปับฉับพลัน The High Priestess ขอให้คุณเชื่อเซนส์เชื่อกับ Intuitive Intuition ของคุณนี้กำลังจะเข้ามา The Tower เข้ามานะคะ บางคนมีเกณฑ์ของความรักความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยไม่ได้ แล้วคุณยึดติดคุณไม่สามารถที่จะออกมาได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะออกมาได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะตัดจบจากมันได้นะคะ อย่างที่เกดบอกไปตอนแรก แล้วก็จะเป็นเกณฑ์ที่จบด้วยดี ตัดจบด้วยดี หรือว่าในอีกในหนึ่งนะคะ บางคนที่ เอ่อ สูญเสียเงินไปอย่างที่เกดบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปเนาะ มีเกณฑ์แบบเสียเงิน แต่คุณก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีเข้ามา คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินคืนกลับมามากกว่าที่คุณเสียไป ถ้าคุณมีเกณฑ์จะเสียเงิน หรือว่าคุณเสียเงินแบบปุบปับฉับพลัน มานะคะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะแบบได้เงินคืน เงินอ่ะ ไม่รู้ว่าคือ คือถ้ายืมไปอะได้คืนหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันจะมีเงินก้อนใหม่เข้ามาหาคุณอะ ซึ่งเป็นก้อนที่เยอะกว่า ใครที่รอคอยเงินอยู่ มีความไม่พร้อม รู้สึกว่าลำบากเกี่ยวกับการเงินนะคะ มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ การงานนะคะ บางคนต้องแบบเข้าไปทำงานบางอย่างที่ไม่ถนัด เออ มัน มัน มันอยู่ในช่วงของการต้องต่อสู้ดิ้นรน ทุ่มเทกับการที่จะทำอะไรบางอย่างเนาะ แต่มันจะมีเรื่องดีๆ มี มีข่าวดีเข้ามาค่ะ มันจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเกดมองว่าไฮไลท์ที่เข้ามาหาคุณในเดือนเกิดเดือนนี้ของคุณนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นแบบ birthday gift ของคุณเลย ก็คือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยเฉพาะคนโสดนะคะ ใครที่ มีเกณฑ์เลิกทะเลาะเลิกราปุบปับฉับพลัน คุณจะเริ่มต้นใหม่ คุณจะจบด้วยดี แล้วเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยดี บางคนมีเกณฑ์แบบว่าถ้าทะเลาะกันมีเกณฑ์กลับมาคืนดี แล้วความสัมพันธ์นี้ก็คือจะแบบพัฒนาได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะแบบ ใครที่ เออคุณอาจจะต้องรู้สึกว่าคุณทุ่มเท คุณเหนื่อย คุณ คุณ คุณจะต้องทำบางอย่าง บางทีคุณรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมอะ แต่มันจะมีคนให้ความช่วยเหลือคุณอะ มันจะ มันจะมีความมั่นคงอยู่ในนั้น คุณทำอะ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณทำเพื่ออะไร ทำเพื่อความมั่นคง ทำเพื่อชื่อเสียง ทำ ทำเพื่อความ คุณรู้อยู่ว่าในอนาคตอะ มันจะต้องไปรอดอะ มันจะต้องแบบ มันจะเป็นงานที่ดีของคุณ มันจะเป็นความสำเร็จของคุณที่จะเข้ามา คุณเลยทำอันนั้นน่ะ มันจะเป็น มันเป็น มันจะอยู่ในช่วงเวลาที่คุณกำลังทุ่มเททำอันนั้น ตั้งใจมากๆ ขอให้ใช้แรง ขอให้ใช้แรงกายแรงใจของคุณ ฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้นะ ซึ่งมันมีนิดเดียวอะ เพราะนอกนั้นมัน work มาก แล้วจริงๆแล้วอะคุณก็ไม่ได้กลัวด้วย พลังกายพลังใจของคุณมีมาแบบล้นเปี่ยมเลยอะค่ะ เออ อย่ากังวล อย่าแบบ อย่าไปเครียดนะ อย่าไปแบบว่า เฮ้ย เหนื่อยได้ แต่ว่า เฮ้ย คุณทำคุณรู้เลยเงินงอกออกมาแน่นอนอะ สำหรับชาว กรกฎในเดือนนี้อะค่ะ อย่าลืมนะคะ ไฮไลท์ของคุณคือแบบความรักความสัมพันธ์ การเงินดีมากๆเลยค่ะ จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นโอกาส มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ ชาวราศีกรกฎดีมากๆ โชคดีมากๆเลย Happy Birthday อีกครั้งนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ